เป็นไงหน้าตาดีปะ จะแซ่บเนาะ กินเลย เดี๋ยวไปกินกันจ้ะ สวัสดีจ้า มามื้อนี้สิพามาเฮ็ดแนวส้มแข้วกิน <laughs> หาแนวกินหาแต่แนวส้มๆกิน หมากไม้เนาะเฮามีหยังเฮาก็ใส่ไปใส่ไปก่อน เดี๋ยวค่อยเอาให้เบิ่งเนาะ ที่เอใส่น่ะมันก็จะเฮาจะกินใส่รสดีหน่อยนึง เพิ่มความนัว พริกป่น น้ำลายแตก ซ้อนหน่อยซ้อนหนึ่งพอ ผู้ใดมักเผ็ดก็เติมเข้าไป น้ำตาลหน่อยหนึ่ง ใส่อีกจักหน่อยก็ได้ซ้อนครึ่งเนี่ยแล้วแต่ดอก ซิมเบิ่งเอามักแบบใด แต่ว่าก็สิใส่น้ำปลานำจักหน่อย ให้เพิ่นมันจะได้มีน้ำคลุกคลิกเนาะคลุกคลิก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  เว้าไทยเว้าลาวบ่ถูก ปลาแดกนางฟ้าน้อยเดียว ขวดสุดท้ายได้นี่ หมดแล้ว หมดแล้วหมดเลย กินดีดีนางฟ้า จ้ะบัดนี้ก็ส่ง เพราะอันส่งแล้วก็ บัดนี้ก็สิกินเลยเพราะว่า <laughs> บ่ทันได้กินข้าวแลง ทุ่มหนึ่งพอดี มื้อนี้เฮ็ดน้ำมัน หญ้าเอ็นยืด ให้เจ้าเนาะเพิ่นสั่ง โอ้ยน้ำลายแตกไหม หอมปลาแดก หอมปลาแดก ซิมก่อนเดี๋ยวบัดนี้ หน้าตาดีเด้อมื้อนี้หลายอย่าง ก็บาบาแล้วก็บักทัน ฝรั่งแล้วก็ หมากหยังล่ะเอิ้นชื่อบ่เคยถูกดอกหมากไม้เนี่ย แต่ว่ามัก เก็บอยู่ป่าหลังบ้าน ดีดี เดี๋ยวจะให้เบิ่ง เดี๋ยวค่อยล้างถ้วย ลมก็แฮง โอ้ยเต็มต้นอยู่ พูนหมากอันนี้กระดก ลมแห้งแห้ง นี่สิมาเก็บหมากอันนี้ไปกินส้ม พูนดกคัก หลายคักจ้ะป่าหลังบ้านเด้นี่ นี่ เป็นดอกอยู่ก็มีหน่วยน้อยๆอยู่ก็มี กำลังเป็นดอกก็มี จ้ะ นี่ซุ้มหนึ่งเป็นดอกอยู่ นี่ดอกบาน นี่ดอกบานแล้วก็งามอยู่ นี่ ซุ่มเก็บได้แล้วก็มี ดำแล้วพุ่น นะ โอ้ดกคัก ดกคักจ้ะ โอ้ยสิได้กินอีกโดนอยู่ เบิ่ง น้อยๆอยู่นี่ นี่ นี่ ตัวนี้เป็นนั่นแล้วสุกแล้วดำๆน่ะสุกแล้ว โอ้มันแต่ช่อใหญ่ๆหลังบ้านเด้นี่ นี่บ้านก็อยู่ข้างหลัง <laughs> อยู่หลังบ้านเลย นี่บักท่าน บักท่าน เก็บอยู่วันนี้ก็เก็บแต่อันนี้ นี่จังสิสุก แปะสุกแล้วนี่ เฮิมๆนี่จังสิเฮิมๆอยู่ นี่เฮิมๆ พอดี จ้ะพอดี ได้แล้ว นี่ เอาซ้ำนี่ละมื้อนี้ พุ่น เหลืองเต็มต้นอีก <laughs> ท่านข่อย พอแล้วล่ะจ้ะเอาซ้ำนี่ละ พอแล้ว มาถอนเอาใบอันนี้นำ แล้วก็บาบาบ่รู้ภาษาอังกฤษเอิ้นอิหยังแต่ว่าภาษาเดนมาร์กเอิ้นแล้วก็บาบา ปลูกไว้หลายอยู่จ้ะพี่อยู่หลังบ้าน นี่ หลายโพดนั่นก้านต้องเอาตะก้านเราไปกิน บางคนก็แกงส้มพะนะแต่ว่าบ่เคยแกงดอกแต่มื้อนี้เอเชียไปอัน คลุกกินใส่กันกับหมากอันหมากไม้ที่เอเก็บมา เดี๋ยวเด็ดใบมันถิ่มเอาตะก้านจะกินตะก้านเพิ่น อันได้มาแล้วก็มาล้างน้ำเกลือก่อนนะจ๊ะอันใส่น้ำแล้วก็เทเกลือลงไปแช่ไว้แป๊บหนึ่งก่อนเนาะเพื่อมันมีเชื้อโรคมีหยัง มา โอ้ย ไปอยากกินน้ำมาเด้อ แซ่บคือเก่า บ่มีคำบรรยาย มื้อนี้หยุดบ่ได้เฮ็ดงาน หาแนวเฮ็ด ได้เวียกอยู่เด้อ ได้น้ำมันหญ้าเอ็นยืด 20 ลิตร เอ้ย 10 ลิตร ได้ 10 ลิตร เพิ่งกรองแล้วไปประมาณ 2 ลิตร 2 ลิตรกว่าๆ สิแล้วง่ายบุมื้อนี้ โอ้ย แซ่บ